สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีมค่ะ
ชื่อแบมค่ะ
สถานะของทั้งสองคนคือ
โสดค่ะ
โสดค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้หญิงกลับยังไงหรือใครไปส่ง
หากไม่มีใครบ้านอยู่ไหน ผมคนนี้อาสาไปส่ง
เหตุผลที่เราโสดเป็นเพราะอะไร
คุยแล้วไม่ได้คบ
คุยมาตั้งนานแต่ไม่ได้คบ ชอบมาตั้งโดนเลยว่าได้ซบ
เรายังคุยกับเขาอยู่ไหม
คุยทุกวันค่ะ
คนที่คุยอยู่ชื่ออะไรอะ
ชื่อแทนค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องคุยกันเนี่ย มันมาจากไหนครับ
เจอกันในงานที่ตังค่ะ แล้วก็เขาก็เข้ามาทัก
เขาเข้ามาทักแล้วเราชอบเขาไหม
ชอบค่ะ
อยากให้เขาคบไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เธอหากว่าเธอได้เป็นแฟนฉัน ให้ฉันเป็นแฟนเธอ บอกเลยว่าฉันมีแค่เธอ
มาถึงเราต่อครับ มีคนเข้ามาจีบบ้างไหม
ก็มีค่ะ
คนที่เขาเข้ามาหาเราครับ ส่วนใหญ่เป็นคนแบบไหน
ส่วนใหญ่ที่เข้ามา ก็ดีค่ะ
ดีแล้วทำไมเราไม่เปิดใจให้ใครสักทีอะ
กลัว
กลัวว่าจะโดนหลอกอย่างนี้เหรอ
ถูกต้อง
ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบนั้น
ถ้าจะคุยกับเราอะใช้เวลานานไหมครับ
นานค่ะ
สเปคที่เราแบบต้องการมากที่สุดต้องเป็นแบบไหน
เอาใจใส่ค่ะ เป็นห่วงตลอดค่ะ ตอบแชทเร็วๆค่ะ
อืม แล้วเราตอบแชทเร็วปะล่ะ
ทักปุ๊บตอบปั๊บเลย
ลองมาคุยกันไหม ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งตอบไว้ไม่ผิดหวังถ้าเราคบกัน
ถ้าสมมุติคนที่เขาชอบเราครับ ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกอะไรไหม
ทักมาค่ะ ไม่ทักรักไม่เกิด
อันนี้คือพร้อมแล้ว
พร้อมนานแล้วค่ะ
ถ้าไม่ทักมาในวันนั้นคงไม่มีกันในวันนี้
เมกาสไตล์
เมกะสไตล์
High all the time to keep you off my mind. Ooh, ooh.